ชัยหาย
ชัยนะ ชัยหายสาบสูญไปก็ เจนก็ดูแลพีชจนรับมรดกชายหาดต่อ จนปัจจุบัน เจนเป็น
แต่ไม่แปลกใจ
เป็นคณะนะ ยังไม่ขึ้นมาธิการหรอก เจนเป็นคณะบดีใช่เราลดยศเขานิดนึง
เฮ้ยเวอร์มากอ่ะ
ปังปัง
นึกภาพเจนเลี้ยงลูกไม่ออกเลยอ่ะ
จังหวะนี้เราก็ช่วยย่างแล้วก็ไป enjoy อะไรกัน
แล้วบ้านจริงๆของเราอ่ะ ใช่หรือเปล่า
Action
เอาน้ำแตงโมไหมคะ ไม่ดีกว่า
พวกเขาคงไม่ได้กลับมาแล้วล่ะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความสุขอยู่บนสวรรค์ด้วย เจนกับลูกพี่เป็นไงบ้าง
ก็หลังจากที่อดีตคณบดีลือชัยหายสาบสูญไปใช่ไหม เจนก็เป็นคนดูแลลูกพีชจนเรียนจบแล้วก็ได้รับมรดก ตามตกลงเรียบร้อย แล้วก็ เจนก็ยังคงทำงานในวิชาการเหมือนเดิม แล้วก็
ยื่นหน้ามาอีกกันสิยื่นหน้ามาอีก บิวบิวแล้วแอน
Action
อีกลูกนะคะทุกคน
เอามาเฮ่หน่อยเฮ่หน่อยเดี๋ยว
มา
หนึ่ง สองสาม
แต่ตั้งแต่ที่ที่รักจำความได้ ที่รักเป็นสมบัติของแทน ที่รักก็ต้องกลับมาอยู่กับแทน
เห็นไหมล่ะแฟนผมแฟนผม
น้อยๆหน่อยเราอะน้อยๆหน่อย
เอ๊ะนี่ แล้วพวกนายลือชัยกับอาจารย์คง
โลคลิปโลดูผมที่รักฝั่งที่อยู่กับแก้วตาเลยค่ะ ตรงด้านข้างอะค่ะ มันฟู ใช่ ข้างอีกข้างอีกพี่เทนข้างซ้าย
เออ แล้วเจนล่ะ ที่ผ่านมาตั้ง15 ปี เจนกับลูกพี่เป็นไงบ้าง
ก็
แทนหยุดเลยนะ สลัด
ขอโทษนะ ขอโทษนะ เครื่องบิน เครื่องบิน พัดก่อน S and
Action
แทนหยุดเลยนะ สลัดภาพผู้หญิงทำงานเก่ง ไม่มีเวลาหาผัวได้เลย
ทำไมทั้งพูดอะไรเลย